Beautiful. Pineapple. It's a What's all that? It's a And it's a knife. Swadita. swadika Swadika. Swadita. Swadika. swadika Hey, Hey, โอ้ยพี่น้องมีก้นคือขากองไทยก็ดีแท่เฮ้ยจริงนะเฮ้ยเมลวินเฮ้ยที่คอมมาเป็นเกียรติเลยเมลวินพอมามันพร้อมเมลวินคอมพอมามันพร้อมวัดวิ่งนี้เรลพี่น้องเบื่อหนามากมาติ๊กแม่พ่อเพื่อนไปติ๊กแม่ได้แม่หนี่เมลวินพอมามาก่อนหน่อยลูกเลยแล้ว

น่าจะกินอาหารเช้าแม่วินบ่ค่อยสบายแม่วินเป็นวัดนิดหน่อยแม่วินบ่อยากขึ้นเขาพี่น้องเป็นอีกแล้วไงเอเวลีนาน้องจิ๊บน้องพี่น้องจะกินเนื้อเลยุ่นน่ะดูนลินาจักเลยั้งเนยทั้งโยเกิร์ตเด็กหน่อยูเนาะมามาพูดต่อคนละ Mm. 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 Men jag tänker på... De som var med där, är det hennes sekreterare kanske? Mm. Nej. Mm. Det var bara den lilla? Nej. Mm. Smör, det är ju bra Jag Jaså? Mm. Mm. Därför kör jag alltid på gott. Mm. Det blir dyrare Ja, det kostar nog per så. Mm. Ja, 53, 53, ja. 50, mm. Det här är hälften, om man, mm. man tänker på, ja. ja precis. vi ibland kan man faktiskt inte köpa. Ja, ja. ja. någon gång kan jag köpa Här. Wow! Ska du ha kaffe? Ja, Ja, jag mm. har ju den här kaffekylen hemma. Den är du? <tryck> Ibland hittar färg på en runda dörr. Doppelella, kossa, kolina, kaffe, poeno. Poeno, korsiva, stina, detta dörr, stina. Titta! Titta! Jag kanske skulle säga så. Nej, men det är ju så. Pappa är ute och åker. โอ้ยบ้านพักอไรกันเนี่แล้วนจะพูดต่ไดเคื่อนน้นเขบอกว่านุ้นบอกว่านุมีใจกาแแฝด้ลอยู่บ้านม่นมีคาเฟเชนโน่กาแฟกาแฟกันรสชาติเพื่อนนู้นเขากรเไรบอกว่าอย่างสิบไพี่น้อนก็ต้องกินที่ที่คุ้นเสิร์ฟให้ทับบกินที่คุ้เสิร์ฟให้อันทายุประเทศสวิตเอนดเขาว่าเออทับบกินที่ที่คน เจ้าบ้านเสร่อใหาเออก็มมแต่กับับบ้านรถสันเป็นสินะแบบว่ากระบานไปเลยสินะนั่นดิเขาบอกเองเนี่ยนูไปเลยว่าก็แบว่าพูดหัวมวนกันก็แบว่ามันจกเป็นความจริงเนาะถ้าพี่เดกเขาจะเป็นนี่เขาจะบ่ค่อยเขาจะบ่ค่อยคิดมากนะโอ้จ้าอ้าาาา vi oh, uh, vad mm -hmm. mm -hmm. hey. mm -hmm. <laughs> ska jag ha, påser detta? Ägg! Vad Är du hittat? Mamma ägg! Ska du komma och äta lite? Mm -hmm. Lite yoghurt, det är kallt det går jättebra. Kallt? กับมาเกนปังก็อะไรกมีแฮม่ยินกาเน้องปังแบบเีมาก่ี่ไม่บอ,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 อากาวเลีน่าก็มวนแล้วมีมูบอาไว้เ <c oughs> ิได้าน,น Två stycken. Ska du flytta in lite nu? Du kommer ramla. Oj! oj, Så, oj, oj. Så, Gott. Melvin! Ska du inte ha mördaren också? Ska du inte ha lite yoghurt med กินเย็นกระได้ด้วยฝรั่งเนี่ยขนมปังเขาบําควยเขาบ่อควยพิ d ีพิันเนาพลังเองคือแบบว่ากินอะไรกรได้ขอให้มันอิ่มเนี่ยพี่น้องคือแบบมา่งขนมเนี่ยมาได้จานไม่กินเขามันได้จา Vai, mi jacket. Va? Ku vi tunda uthått? Jaha... Jaha...? Jaha... Er det ingen someday. Oer... Oer... Min俺 forsvattit... Inn... ambitiousnya...?

Jag mm. menar att den där kokosfettet är. Mm. Det är nästan inte så mycket fett. Jag vet inget alls. Nu sätter vi... Vad köper du? Får jag titta? Allting från moln. Salt moln. Som man är nere i trädgården när man mår Salt, 0, no, protein, 0, no, fiber, 0, no, socker, 0. No. Kolhydrater, 0. No. Um, enkel, um, omättat fett, 7 gram. Uh, fett, av uh, 100 gram. Um, um, sen kalorier räknar liksom vi det här då. Mm. Uh, Men var ser du På apoteket. På apoteket. Mm. ร้านขายยาน้องคนสีร right? mm. oh, ้านขายยาตัวกันสิ่งกระถดกอืมฮึกูคะฝนนเอากระดาษเช็ดหน้านี่หน้าไม่ชอบเปื้อนอ่ะโอ้เสร็จแล้วพี่น้อง มาเครปเครปนะครับเซล่ะเก็บเม็ดไปแม่ว้าวกินใหญ่ๆอย่า <laughs> <laughs> หนูกับแม่ยู่เมืองนอก่อนตอนน้นอนเพราะหนูกับเรียกอย่างนไรล่ะติดตามแม่หนูมาเนาะตอนสมัยนู่นลละมันว่าแม่คือสมัยตอนนี้สมัยจะโน่นเราหน้าเลากับแม่เรียนหนังสือแล้วเราก็จะไปเข่าโรงเรียนได้มันกับใบเมนไงเรากาจะอ่านออกเขียนได้เนาะพี่น้องเนาะก็ติงยามันกับใสเวลา งกันนะแม่สุดล้วก็ือเป็นสาวก็เฮ็ดงานไปนั่มเรียนหนังสือไปนั่มส่งน้องไปส่งน้องไปไปโรงเรียนพร้อมอก็คือแบบว่า หลุจากมีผ้าละการช่วยเหลือครอบัวอรอเงานทีแมนบอดมาแต่น้อยหนูกับเป็นเล็กไซส์มาแต่น้อยหนูมีนอง,งออนนลังลูกรึ่งสามคน้็แต่เรื่องนองฟังลูกรึ่งสามคน <ๆ S 2> เขาโตใหญ่แยกครอบครัว,วกันไปแล้วแล้วก็หนูมี ลูกมี่สองคนลูกของหนูลูกสองคนมีลีนากับแม่นวินคือพ่อเขาเรียนหนังสือแล้วเราจะเห็นงานไปน้ำกว่าไม่ใ่เวลากว่าเขาจะมาเรียนหนังสือทำงานไปน้ำเสียผ้าสีทุกสิ่งทุกอย่างก็ก็จะมีบ้านใดมันม่แเ่งงไงไงด้วย หายด้วยล่ำแขงจของสื่อเองเราก็เสียไล่จงไล่ใจเสียดอกเสียทุกสิ่งทุกอย่างเองจรินะแต่ด้วยความมานาอดทนกระสูสูงนานยางเดี๋ยวสู่นานยางเดียวพี่น้องเบาบางานอย่างเ้อาสูงแต่ยางเดียว กลัวเขาจะเก็บนงินคือโซฟาเป็นของเขาเองได้กว่าเขาจะมีทอ่อทัดเครื่องน,นึงเป็นของเขาได้แมนอยู่์เสือเขาใหญ่บ้านพอแเรเขาจะมีเองอเด้ยเนบอมแมนเด้ยหาเห็ดหาสื่อหาเก็แบใบแบบส่ยูเก็บซอยไปออยอเองสิเนาะ คือแต่ว่าโนก็นมีน้องฝรั่งแต่สามคนที่เขาเกิดอยู่นี่กันเป็นมาลาเป็นลูกครึ่งเนาะลูกครึ่งลูกครึ่งสามคนลูกของแม่หนูน,นะลูกครึ่งสามคนมมเขาก็บอกภาษาอี <laughs> สาไนได้่มากทุกคนมองหนูนะได้คเ,เป็นลูกครึ่งเนาะเขาก็แยกวงแยกบ้านแต่อยู่คนละต่างจังหวัดหลายที่กัน มีครอบคัวกันไปมียอดิน้นัีแล้วจะได้เจอกันแค่หนูอะสวงคนเดียวเรียงสองคนม อคนูกับแฟนก็เลิกกันคนเข้ามันกับแยกชีวิตกันแล้วจ้ะอยู่ก็อยู่กับหนูสองคนบ้านหลังนี้หนูก็ซื้อก่อนก่อนหนูมีลูกอยู่อยู่มาก่อนสถานะอยู่มาก่อนมีลูกอยู่มาก่อนเจอแฟนอีกอ จเห็นงาน่ายเพราะแรงเหนื่อยเสียไล่ตรงไร้ใจเองทุกอยา่างไเสียมันมาลรอห้อจะไม่ค่อยแบบหายพอแม่เสียหายอย่างเสียมันบาแมนได้หืม <c oughs> แล้วก็บทาเจน้อย uh, 18ปีแล้วเพราะว่าดิฉันอนี่ยมันได้ออกตัวอวดบัมเบิลทุกย่างจะได้เพื่อว่าในน้อย18ปีแล้วต้องมีความรับผิดชอบเองเป็นของตัวเจ้าของเองในในในสวิเดนนี่เพราะมันใหญ่ขนาดส่วนมันมีมือดึก18ปีแล้วก็18ปีถ้าเป็นกรทั่งสวิเดนทานเจ็กน้อย18ปีแล้วทุกอย่างกับ เป็นค mm ิดของเจ้าสินะเจ้าเห็นอยังทิ่เจ้าก็ต้องยอมรับอาจารย์คิดไปสิมอเขยทีวอเขยาัเอ้าสองนเดีต้องกบปดูเนาะเป็นเรนดล้ในท้ายน้องสิปปเป้นี่ย่ะางคนอยาเสีย ไล่ตรงไล่ใจช่วยพ่อแม่ก็เสียไปหรือบางคนอยาก <c oughs> มันหน่อยหน่อยคนที่อายุเกินนะยี่สิบนะยนงอยู่บ้านกับพ่อแม่อยู่ด้ย <c oughs> หน่อยลากเข <c oughs> าวนมากเขาจะแยกกันจาก <c oughs> พ่อแม่เราไป <No. S 2> หาชาวของเขาเองไปหาเฮ็ดงานี่เฮ็ดงาอยังเสร์ฟกาแฟกาแฟอยังเฮ็ดงานอยู่รานไคตาอกีกงอีกา,กา,า,าเฮ็ดงานยังกระไดอย่างสีน่ะค่อยเป็นเง่นของเขาอยากเป็นแบบส่วนตัวเขานะถ้าได้เป็นไรุ่นแล้ว18ปีเพราะว่าเขาไม่ความรับผิดชอบแล้วแบบอืมบอมแมนน พอแม่จะมารักสินเ้างสินะาเกิดว่าเขาอยากแทนเรื่องนี้เขอยากแทนเล็กน่อยซอวยัตเขาอีกมันจได้มันจะเป็นแบบการเรียนดูแบบจั้งแั่แล้วก็จะมีการเข้าลบเข้าลบกันการแลกกมกานกเละวินมหเป็นการเข้าลบการแลกกันคุณสิด้วยไห้แม่วินวินอบลิงก์ไหม Ska vi se vad det springer? Det där var nog stickhåll. Ställa Det är avfall i Akta det är varmt på skiten. Kom. Här? Varsågod. Nej, det var inte meningen. Så, Melvin. Melvin. Ska du sätta dig ner och smaka på yoghurt, Melvin? Det räcker. Då får du ta yoghurt här. De har redan jag... öppnat. Det är så synd. จะไปเออไม่เอานี่8ปีแล้วบางคนกบแยกบ้านไปเรียนหนังสือหรือว่าแยกบ้านไปหาทํางานบางคนก็เริ่มทํางานเ็นบลาส่วนหนูเนี่ยโนเริ่มทํางานพิเศษตั้งแต่หลว่มพี่น้องกะ ทำงานไปด้วยเรียนหนังืือไปด้วยแถมส่งน้องไปโรงเรียนอีกตัางหากได้กอนเข่าลงกอนลงไปรงเรียนเองอ่เริ่มทำงานแต่แตมันทำงานได้นะแบบสำหรับเด็กน่อยนี่สมที่หกปีนูก็เริ่มทำงานแล้วอยู่สวีดเดนนะแต่มันจะมีจำกัดว่าให้เฮ็ด กีชโมงอย่างสิมันบ่าสมัยตะกี้จริงๆทำไมนี่ก็สิคือกันแต่มันจะจํากัดคือแบบว่าธาด็กอยอยังอายุเกินสิบแปดปีเขาใช้จากัดบ่ใไ้ทํางานเกินชั่วโมงส่นะแต่ห้องสิบแปดปีแล้วห้องกับทํางานไปเลยื่อยสิว่าคุณจะทํางานได้ไรายการไร่แต่แล้วแจมโอ้ลําบาก ต้องหาเรียนตัวเองอยากได้ยังก็ต้องเก็บเงินซื้อเองเด้อพี่น้องอยากได้ยังเก็บเงินซื้อเองเด้อสมัยตะกี้คือเดี๋ยวนี้มันจะไงกวู่ยังสี่เดี๋ยวนี้มันมีอินเทอร์เน็ตสมัยตะกี้ม่นมีเลยอินเทอร์เน็ตเราชอบเฟลงเนี่ยแต่เน่ฟังอะไรี่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยนู้นคือมันช่วยหั่นลาไปออนไลน์ไม่ใช่สมัยตะกี้ม่นมีอินเทอร์เน็ตอยากได้สมมติอยากได้นังสือพิมพ์กับตูนยังสี่ก็ต้องเก็บเงิน ราต้องไปเขาล่านจังสิได้ซสื้อเดี๋ยวนี้ห่อซังจะเป็นสมัยนี้เดี๋ยวนี้ห่าสังได้ออนไลน์อย่างมันกกจะง่ายขึ้นเป็นบ่สมัยตะกี้่ลาบากล่านไก่ขนาดไหนไก่ถ้าหาอยากได้ห่อก็ต้องไปเห็นมันถึงยังสีน่ะนี่คือความแบบความอดทนมากด้วยความการช่วยเหลือตัวเองมันจะเห็ดใหห้ห่อเข็มแข็งเค็มแข็งขึ้นมากพี่น้องลงกันใช้ชีวิตเอาแบบนี้มากมันก็ในไส้หรอมีค่าหารเหล่านนแล้วนู่นมันแบบ Mm, nu har ni det. Men det finns så mycket personal att jämföra med i Sverige. Mm. Jo. Många som det här Ja, men det är det jag menar som, som hemleverans. Här liksom, det är fullt. Eller det är liksom, det är ingen körning som är där. Men där liksom. Du bara gör så här. Mm. Det är det som gäller, då kommer den. Äh, på, เพื่อนนุเขาพูดมาคขาอว่าแต่เมืองไทยมีระบบแบบว่าเขาพูดถึงสมัยนี้นะมีแบบระบบแบบว่าทรงของมาทรงของถึงบาทในบอถ้าเขาอยากซสืออะฮงอาหารหรือสือกัเขามาทรงอยู่บานในบอว่ามีเมืองไทยกับมีนแล้นุก็เลยเราก็เลยบอกเุวยกับเพื่อนว่าอยู่สวีเดนกับมีคือกันตอนนี้แต่เพี่ออย่างพนักงานมันจะหน่อยหน่อยลงอยู่สวีเดนมันจะหน่อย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 ลง บางที่เขาสร้างมือนี่เขาบรได้ของวันนี่พุนเขาจะได้อาทิย์หนาหรืออีกสองสามมือแต่ถ้าเป็นเมืองไทยคือเมืองไทยทุกคนกะเขาก็อยากได้มีงานมีงานหลายเป็นบ่ละมันจะมีแบบแบบมาท่านที่ยังสินะหรือว่าเขาบอกคนที่เขามูจากว่าไปรับของอันนี้แน่หรือไปซื้อของไป,อไปซื้อสมมติสมมติว่าไปซื้อสมยังสินะซื้อมา,หาแห่เนี่ยนี่เห็นไหเขากะสั่งคนได้ยังสิหรือว่าเขาขอคนช่วยเหลือให้เขาแล้วเขากะ ด้วยความตอบแทนกับใ,ให้เงื่นไปอีกอย่างยังสี่แมนบอละ่ะนี่มันจะไงกว่าแต่เมื่อหนอกบ่ใดเนี้ยคุณพูดจากก,กันกับเพื่อนหรือว่าคุณเนี่ยคุณไปบอกเขาซื่อสมหาย,ยัางสี่แบบท่านที่คุณต้องการท่านที่เนี่ยบ่ไดเลยมันแบบเป็นแบบนึงเมื่อหนออเขาจะเขาจะดูด้วยครอบครัว,ขวเขาเองก่อนเขาเขามีเวลาหาบอเขาจะมีเวลาไปซื่อสมหายบอลไอเขามีภาาะอย่างบอลยังสีนะ่น่ะมัน เมื่องนอกเป็นแบบเวลาที่สําคัญมากแอมเมืองไทยกับคือกทั่วโลกนอเนาะกับสาคัญทั่วโลกเลยสําคัญแต่หนูพูดถึงสวีเดนนี่อันใดกับเวลาสมมุติว่าของจะมาทรงเที่ยงทเที่ยงหาณาที่ถ้าเที่ยงหา,าที่กับคือเที่ยงหาณาที่ถ้าเที่ยงหาณาที่เขามีสิทธิ์โทษไปแอม ไปคอมเพนเขาได้คุณว่าคุณจะนัดฉันเทียงหานที่คุณคือบอมาคุณขคือมาเทียงขึง้นจริงๆนะโอเคมีเขากิจะขยายาคือจังแบบตอบแทน้วการเียเวลาห้องให่สินะหนูกับบลูว่าเมืองไทยมีบอลเป็นระบบแบบีงี่แม่ิต้องให้ันองมอกกบัวนะ่ะ้ลีสกอร์แสทายกบสกอรล้วายอืม Det är jättebra. Mm. Men till exempel om man vill ha vissa färska grönsaker. Man kanske inte får det som man vill ha. Nej, det. Det Men torrvaror, det går mm. jättebra. Det, det är så här samma, det är oöppnade. Mm. Alltså. Jag har sett det i butikerna, mm. de tittar loja på grönsaker, mm. Jag tror de har fått klagomål på det. Mm. Nu ser man att de står och studerar. Av det

ไม่มินบะควอยสบายบบกละนี่มือน,นี่เป็นวัดน,นิดนึงเฮ้ยลกูกโอ้ยเฮียอีกแล้วพี่น้องคอนเฟล็กเต็มเลยโอเคจ้าหนูกเก็บของก็นัะจ้าสวัสดีจ้า